แล้วก็มาปิดท้ายกันในช่วงนี้นะคะเราจะไปดูเรื่องของการลงทุนในตลาดทองคำณปัจจุบันนิดนึงเขาบอกว่ารู้สึกมีความผันผวนทุกวันนะคะราคาทองนั้นมีขึ้นลงโดยเฉพาะใครที่สนใจจะลงทุนในตลาดนี้ก็จะไปคุยกันดูนะคะว่าจะเล่นกันอย่างไรมีคำแนะนำอะไรบ้างจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดอยู่ในสายกับเราค่ะคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
วิไล
สวัสดีค่ะได้ยินนะคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะสอบถามนิดนึงว่าการลงทุนในตลาดทองคำปัจจุบันนี้มีความผันผวนทุกวันแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงบ้างทั้งตลาด Gold แล้วก็ Silver ด้วยอะค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ว่ามีหลายๆปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เนี่ยเขากำลังกังวลเรื่องทางสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
จะสามารถปรับเพดานหนี้ได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
นี้คนกำลังรอดูว่า2สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำสูงมาก
โอ้
แนวโน้มเนี่ยต่อไปตอนนี้เขากำลังมองว่าวันที่2สิงหาคมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ยุติเรื่องปัญหานี้แล้วก็สามารถขยายเพดานหนี้ได้ตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงได้แรงนะคะระมัดระวังหรือว่าถ้าเกิดว่าปัญหาไม่คลี่คลายหรือ
ค่ะ
ยุโรปเกิดปัญหาหนี้หรือลดอันดับเครดิตของประเทศอะไรขึ้นมาอีกตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำสูงขึ้นไปได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านักลงทุนที่จะลงทุนตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน
อืมเตือนไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
เตือนไว้ล่วงหน้าแต่ว่าคือ ภายในกรอบปีนี้เนี่ยยังมองว่าแนวโน้มทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ
นะคะไม่ว่าทองคำหรือ silver ก็ตามนะคะ
อ๋อ
ด้วยเพราะฉะนั้นเกิดในระยะยาวปีนี้เราก็ให้กรอบไว้
ค่ะ
1,700 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ตอนนี้มันจะประมาณ 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อ๋อค่ะ
กรอบขาขึ้นอยู่
อืม
ว่าต้องระมัดระวังว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าสหรัฐปัญหาเพดานหนี้สหรัฐสามารถขยายตัวได้หรือยังไงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทองคำอาจจะปรับตัวลดลงแรงได้ในช่วงนี้
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีทองคำ
ค่ะ
อาจจะรอดูสถานการณ์ก่อนภายในวันที่2สิงหาคมว่าทางสหรัฐจะมีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ
ค่ะอืมเห็นก็บอกว่าราคามันจะผันผวนหนักในช่วงเวลากลางคืนอันนี้ไม่ทราบเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าคะ
เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงที่ตลาดทางเมืองนอกเปิดตลาดใหญ่
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางตลาดลอนดอนก็กำลังจะปิดตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นตรงนี้ส่งผลให้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนมากเพราะ
ค่ะ อืม
วอลลุ่มส่วนใหญ่ในตลาดโลกอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อค่ะนะคะอยู่ที่นั่นเป็นหลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนที่สนใจจะซื้อจะขายในช่วงนั้นก็จะมากขึ้น
ค่ะ จะมีมากขึ้นค่ะอย่างตัว Gold Future ก็ตามตลาด Gold Future เมืองไทยขยายเวลาซื้อขายถึง สี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อตอนนี้เป็นสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นการตอบสนองความต้องการของนักลงทุนได้ดีเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงกลางคืนนักลงทุนก็จะที่ชอบความหวือหวาหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นในช่วงกลางคืนเพราะ
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดกลางคืนมาก็จะมีนักลงทุนเข้ามาเล่นมากขึ้นในช่วงกลางคืน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าราคาทองคำมันจะผันผวนมากทีนี้จะมีวิธีการเล่นยังไงทางคุณณัฐฑีจะแนะนำยังไงอะไรบ้างสำหรับนักลงทุนทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อะคะ
ต้องบอกว่านักลงทุนจะที่ลงทุนในทองคำนะคะหรือว่าทางโลหะเงินก็ตามจะต้องติดตามพวกข่าวสารให้ดี
ค่ะ
ค่ะเพราะตอนนี้ข่าวต่างๆเนี่ยมีผลกระทบต่อราคาทองคำหรือโลหะเงินอย่างมากนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างทางเราเนี่ย Classic Gold Futures ก็มีบทวิเคราะห์รายวันซึ่งเช้าเย็นนักลงทุนอาจจะต้องติดตามอ่านตามบทวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าข่าวสารต่างๆที่มีส่งผลต่อราคาทองคำหรือทางด้านค่าเงินบาทก็ตามนะคะ
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะต้อง คอยจับตาดูแล้วก็ฟังข่าวติดตามสถานการณ์นะคะการลงทุนเหมือนข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญหรืออีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะลงทุนก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะศึกษาว่าแต่ละ
ค่ะ
สินทรัพย์แต่ละประเภทในการลงทุนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรก่อนที่จะลงทุน
อืม
อย่างที่บอกอย่างทองคำแท่งบางคนอาจจะคุ้นเคยนะ
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องศึกษามาก มองว่าถ้าจะขึ้นก็เข้ามาค่อยๆทยอยซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าอะไรส่งผลต่อราคาทองตรงนี้จะต้องติดตามนะคะหรือว่าถ้า Gold Futures มันก็จะมีวิธีการเล่นหรือว่าข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อาจจะเข้ามาฟังสัมมนาก็ได้ทางบริษัทก็มีจัดสัมมนาให้ทุกอาทิตย์
อ๋อเห็นบอกว่ามีสัมมนาให้ฟังกันฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีสัมมนาอาทิตย์ละ2ครั้งวันอังคารและวันพฤหัสนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เข้ามาฟังเบื้องต้นได้ว่า Gold Futures คืออะไร
อืม
Futures คืออะไรมีข้อดีข้อเสียหรือว่าวิธีการลงทุนอย่างไรบ้าง
ค่ะ อ๋อสมมุติว่าถ้าเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งอาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นะคะถ้าอยากลงทุนแบบนานๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะไปฟังสัมมนาแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะก็สามารถโทรมาจองบุ๊กสัมมนาก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
ที่เบอร์อะไรนะคะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 80808 ค่ะ
ค่ะ 026180808นะคะจะสัมมนาทุกวันอะไรคะ
พฤหัสค่ะ
2 วันนะคะวันอังคารกับพฤหัสนะคะ
ค่ะก็จะมีอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ค่ะ
ทุกอาทิตย์นะคะ
อ๋อ
เกิดว่าเป็นลูกค้าแล้วบางทีเขาอยากจะได้ขั้น advance ขึ้นไป
ค่ะ
Technical Analysis หรือว่า เป็นบทวิเคราะห์บางทีอาจจะมีการจัดสัมมนาเฉพาะด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆสำหรับลูกค้าแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยลงทุนแนะนำให้ฟังสัมมนาแล้วก็ค่อยๆศึกษาก่อนยังไม่ต้องรีบร้อนในการลงทุน
อืมทีนี้ใครที่ยังไม่เคยเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีทองคำอยู่แล้วหรือไม่มีก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะก็ฟังดูเพราะว่า แต่ละรูปแบบในการลงทุนเพราะว่าตอนนี้ทองคำก็มีหลายรูปแบบในการลงทุนมากขึ้น
อืม
ใจทองคำก็มีหลายๆวิธีหลายๆรูปแบบแล้วก็แล้วแต่ลักษณะของนักลงทุนแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นต้องบอกว่าแต่ละคนต้องศึกษาตัวเองก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหนแล้วชอบที่จะลงทุนในประเภทแบบไหน
อ๋อ
ค่ะ
การลงทุนอย่าง Gold Future นี่นะคะมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้กับผู้ลงทุนโดยที่แบบใช้ต้นทุนที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ได้ยังไงอะคะ
ค่ะคือต้องบอก Gold Futures เนี่ยใช้เงินลงทุนตอนนี้ไม่ถึง 10%
อืม
5% เองใน
ค่ะ
ค่าการลงทุนอย่างปัจจุบันถ้าคนซื้อถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะถ้าคนลงทุนทองคำแท่งตอนนี้ราคาทองคำก็ประมาณบาทละ
ค่ะ ค่ะ
22,750 นะคะถ้าจะลงทุนสัก10บาทเขาต้องใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าบาท
อ่า
นะคะแต่ว่า Gold Futures เขาใช้เงินลงทุนเพียงแค่ไม่ถึง 50,000 บาท
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า10บาทเนี่ยไม่ใช่ไม่ถึง 50,000 บาทด้วย10บาทใช้เงินลงทุนแค่ 10,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
นะคะ 10,000 บาทเทียบเท่ากับคุณลงทุน 200,000 กว่าบาท
ค่ะ
กำไรขาดทุนเหมือนกับลงทุนทอง10บาทแต่ว่า
อืม
ทุนแค่ 10,000 บาทเท่านั้น
อ๋อ
ก็คือเงินลงทุนจะน้อยแต่สัดส่วนกำไรขาดทุนเหมือนกับ สัดส่วนกำไรขาดทุนเยอะ
ค่ะ
100นะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโอกาสกำไรก็เยอะแต่ว่าความเสี่ยงก็จะเยอะตามมา
อืมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะ
ค่ะ
กระจายในการลงทุนนะคะแบบนี้ก็น่าจะน่าสนใจแต่ว่าก็ต้องไปฟังสัมมนาสักนิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้ความรู้ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายจะฝากอะไรไหมคะสำหรับคนที่สนใจการลงทุนในตลาดทองคำทั้ง Gold Future แล้วก็Silver Future ด้วยอะค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้ทองคำก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะแต่ว่านักลงทุนอย่างที่บอกว่าก่อนการลงทุนก็อาจจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนแต่ละอย่างนะ
ค่ะ อืม
ต้องศึกษาว่าปัจจัยอะไรมีผลกระทบต่อราคาทองคำบ้างก่อนที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เมื่อกี้ได้
อืมนะคะหรือว่านอกจากนี้อย่างที่บอกก็คือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของราคาได้ตลอดจากหลากหลายช่องทางใช่ไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านบทวิเคราะห์ก็เข้าไปอ่านเบื้องต้นได้ทางเว็บไซต์เรานะคะ
ค่ะได้ค่ะที่เว็บไซต์อะไรคะ
classicgoldfutures.co.th ค่ะ
classicgoldfuture.co.th นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อนิดนึงนะคะเวลาจะลงทุนนี่ต้องวางเงินหลักประกันขั้นต้นหรือว่ายังไงกับโบรกเกอร์เยอะไหมคะ
ก็ประมาณเกือบ 10% ค่ะไม่ถึง
อ๋อประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อืมนะแล้วก็จะแต่ละวันก็จะมีการคำนวณกันว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนอะไรก็ว่ากันไป
ใช่จะคำนวณทุกวันค่ะ
อ๋อนะคะก็อ่ะอย่างน้อยก็โทรไปแล้วก็เข้าสัมมนาทุกวันอังคารและวันพฤหัสได้ใครว่างเอาเวลากี่โมงอะคะที่จะเริ่มสัมมนากัน
จะเป็นช่วงบ่ายค่ะ
ค่ะ
ยังไงโทรมาบุ๊กก่อนได้ค่ะ
อ๋อว่าจะว่างช่วงไหนที่จะไปฟังได้
ค่ะ
ค่ะได้เลยขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ